ลองนึกภาพย้อนกลับไปปี 1994 โลกที่ยังไม่มี Google ยังไม่มี Facebook อินเทอร์เน็ตตอนนั้นเป็นแค่ของใหม่ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ และในช่วงเวลานั้น มีผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่า Jeff Bezos เขาเรียนจบจากพรินสตันทำงานในบริษัทวอลล์สตรีท เงินเดือนดี มีอนาคต แต่วันหนึ่ง เขาตัดสินใจทิ้งงานทั้งหมด เพื่อขายหนังสือออนไลน์ ใช่ครับ ฟังดูแปลก แต่เขาเห็นบางอย่างที่คนอื่นยังมองไม่เห็น เขาเคยบอกว่า ผมกลัว กลัวว่าอายุ 80 และจะเสียใจที่ไม่ลองทำ นี่ไม่ใช่เรื่องของการขายหนังสือ แต่มันคือการเชื่อในบางอย่าง ก่อนที่คนทั้งโลกจะเชื่อ เจฟขอลางานจากเจ้านาย แล้วขับรถจากนิวยอร์กไปซีแอตเทิลพร้อมภรรยา เขียนแผนธุรกิจระหว่างทาง ตั้งเป้าเริ่มต้นเว็บที่ชื่อว่า Amazon เขาไปขอยืมเงินจากพ่อแม่ บอกว่ามีโอกาสสูงมากที่จะล้มเหลว แต่ก็ยังจะทำอยู่ดี อินเทอร์เน็ตตอนนั้นมีคนใช้น้อยมาก และขายของออนไลน์คือเรื่องเพ้อเจ้อสำหรับคนส่วนใหญ่ มีคนหัวเราะ มีคนสบประมาท แต่เขาบอกว่า ผมไม่ได้กลัวเสียงหัวเราะ แต่ผมกลัวความเสียใจ และเขาก็ลงมือทำต่อโดยไม่หยุดเลยแม้แต่นิดเดียว Amazon ในยุคแรก ๆ คือเว็บเล็ก ๆ ที่มีแค่หนังสือ คำสั่งซื้อแรก ส่งเอง แพ็คเอง วางบนพื้นกระเบื้อง เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าโต๊ะทำงานในออฟฟิศตอนนั้นทำจากประตูบ้านมือสอง คนรอบตัวไม่เข้าใจว่าเขาเสียสละชีวิตดีๆ ไปเพื่ออะไร หุ้น Amazon เคยร่วงหนัก จนบริษัทเกือบเจ๊งในวิกฤต .com แต่เจฟไม่ยอมแพ้ เขาเชื่อว่าถ้าลูกค้า happy ธุรกิจจะอยู่รอด และยังเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตจะกลายเป็นอนาคตของโลก แม้คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจมันเลยด้วยซ้ำ ผ่านไปหลายปี Amazon กลายเป็นมากกว่าเว็บขายหนังสือ กลายเป็นทุกอย่าง เสื้อผ้า ของกิน เครื่องใช้ ไอทีบริการคลาวด์ที่ทั้งโลกใช้ Jeff Bezos ขึ้นเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก และทั้งหมดนี้เริ่มจากการไม่กลัวจะถูกหัวเราะ เริ่มจากความกล้าที่จะทำในสิ่งที่ยังไม่มีใครเข้าใจ คำพูดของเขาที่ผมชอบมากคือ ในชีวิตการทำงานของคุณ ถ้าคุณไม่ยอมถูกเข้าใจผิดบ้าง คุณก็จะไม่มีวันทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้เลย บางทีการที่คนไม่เข้าใจเราไม่ได้แปลว่าเราผิด บางทีความฝันของเราอาจยิ่งใหญ่เกินกว่าจะอธิบายได้ในตอนนี้ แต่คุณกล้าพอไหมที่จะเดินต่อ ทั้งที่โดนหัวเราะ เรื่องของ Jeff Bezos ไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จ แต่มันคือบทพิสูจน์ของศรัทธาในสิ่งที่ยังไม่เป็นจริง และผมหวังว่ามันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ กล้าที่จะลอง ก่อนที่อายุ 80 แล้วเราจะเสียใจที่ไม่ได้ลองเลย